ไม้หนีบผ้าอันเนี้ยใช้ดีมากเลยนะเธอฉันใช้มานานแล้วแล้วฉันซื้อมาตั้งนานแล้วฉันไม่ได้แบบมาทำคลิปบอกเพื่อนๆเนี่ยเวลาเราตากผ้าเสร็จใช่ไหมเราไปแขวนในตู้เสื้อผ้าน่ะมันไม่กินพื้นที่บางคนน่ะเขาขี้เกียจพับผ้าเก็บไงแต่อันเนี้ยเราสามารถแขวนเก็บได้เลยนี่ทุกคนดูเขาเป็นสแตนเลสอย่างดีนะอ่ะให้ดูก่อนอันเนี้ยเขาเป็นสแตนเลสห่อหุ้มด้วยซิลิโคนแล้วตรงหนีบของเขาอ่ะทุกคนดูนะนี่เวลาหนีบผ้าเนี่ยปกติถ้าเป็นตัวหนีบธรรมดามันจะหลุดใช่ป่ะเวลาแรงๆมันก็จะหลุดแต่อันเนี้ยมันไม่หลุดเลยลมแรงแค่ไหนก็ไม่หลุด แล้วชอบอีกอย่างนึงก็คือตรงนี้ค่ะนี่ กันตกค่ะตากผ้าแล้วผ้ามันจะไม่หล่นเลยอันนี้เวลาเราตากผ้าใช่ไหมแล้วถ้าลมมันแรงอ่ะกลัวมันจะตกแล้วก็เสียบอย่างนี้ได้เลยนี่
อ๋อ
เออมันดีมากเห็นคนเขารีวิวกันเยอะมากเลยเนี่ย
กี่บาท
อันละยี่สิบเก้าบาทไม่แพงเลยซื้อถ้าจะซื้อนะซื้อไปเลยสี่อันสี่สี่เพราะว่าอะไรมันจะได้ไม่ต้องเสียค่าส่งถ้าซื้ออันเดียวสองอันมันจะเสียค่าส่งนะเนี่ยใครยังไม่มีไม้หนีบผ้าตากผ้านะโทรสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างได้เลย